ต้นถั่ววอลนัทเดี๋ยวจะให้ดูไข่นกกระจิบนะคะ มีนกกระจาบ นกกระจอกและนกกระจิบ นกกระจิบตัวเล็กๆ นี่ ได้ห้าแล้ว นี่ ไข่น้อยๆ น่ารักมากเลย เดี๋ยวรอดูตอนมันฟัก ไม่รู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหน เดี๋ยวต้องรอดูค่ะ เดี๋ยวมาแอบดูเรื่อยๆ สูงกว่าดินประมาณ 45 เซน กลัวแต่แมวมากินมันอะ